สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับการจัดตั้งชมรมอาสายุวกาชาด กิจกรรมอาสายุวกาชาดนี้เป็นกิจกรรมหนึ่ง ครับของสำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทย ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนชายหญิง ที่มีจิตใจเสียสละ นะครับอยากอุทิศตนและสมัครใจเข้ามาทำงานด้านจิตอาสา นะครับเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ตามอุดมการณ์ของกาชาดและยุวกาชาดนะครับ โดยการจัดตั้งนั้นจะตั้งอาศัยตามข้อบังคับสภากาชาดไทย ฉบับที่ แปดสิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่งเป็นฉบับที่แก้ไข เพิ่มเติมล่าสุด นะครับ ในการจัดตั้งชมรมอาสายุวกาชาดนั้น จะมีองค์ประกอบ ด้วยกันสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือ คณะกรรมการ ที่ปรึกษา นะครับชมรมอาสายุวกาชาด แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ คณะกรรมการชมรมอาสายุวกาชาด ครับแต่ละองค์ประกอบนั้น จะประกอบไปด้วยอะไรนั้นผมจะได้ อธิบายให้ท่านทราบนะครับในตามลำดับต่อไปนะครับ ครับเรามาดูนะครับโครงสร้าง ชมรมอาสายุวกาชาด นะครับส่วนที่หนึ่ง นะครับ คณะกรรมการที่ปรึกษาชมรมอาสายุวกาชาดนะครับแล้วก็ส่วนที่สอง นะครับคณะกรรมการชมรมอาสายุวกาชาด นี่คือโครงสร้างของชมรมอาสายุวกาชาดประกอบไปด้วยสองส่วนนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึง โครงสร้างนะครับโครงสร้าง ของคณะกรรมการแต่ละส่วน นะครับ เรามาดูคณะกรรมการส่วนที่หนึ่งนะครับ คณะกรรมการที่ปรึกษาชมรม อาสายุวกาชาด นะครับ จะประกอบด้วยประธานนะครับประธาน นี่คือประธาน ประธานนี้มาจากไหนประธานก็คือ ผู้บริหารหน่วยงานผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาสถาบันการศึกษา นะครับในที่นี้ก็คือผู้อำนวยการ นะครับผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการสถาบันผู้อำนวยการหน่วยงานนี่นี้ทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการนะครับ แล้วตำแหน่งที่สองก็คือรองประธาน รองประธาน อันนี้ประกอบไปด้วยใครเป็นคนทำหน้าที่ ก็คือรอง รองผู้บริหารสถานศึกษา รองผู้รองผู้บริหาร สถาบัน รองผู้บริหารหน่วยงานก็คือรองผู้อำนวยการนั่นเองนะครับก็จะทำหน้าที่ตรงนี้นะครับเป็นรองประธาน และสุดท้ายนะครับก็คือคณะกรรมการ ที่ประกอบด้วยครูอาจารย์ และบุคลากรนะครับ และบุคลากร ของสถานศึกษา บุคลากรของหน่วยงานบุคลากรของสถาบันการศึกษา ซึ่งมีจำนวนทั้งหมดห้าคนนะครับห้าคนในห้าคนนี้ก็จะแยกออกมาเป็นกรรมการสามคน เลขาหนึ่งคน ผู้ช่วยเลขาหนึ่งคน นะครับ คณะกรรมการสามคนนี้จะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการที่จะเป็นที่ปรึกษาโดยตรงกับ สมาชิก และชมรมอาสายุวกาชาดนะครับ นี่คือส่วนที่หนึ่ง นะครับคณะกรรมการ ที่ปรึกษาชมรมอาสายุวกาชาด เรามาดูส่วนที่สอง นะครับคณะกรรมการชมรมอาสายุวกาชาด ในการที่จะตั้งชมรมอาสายุวกาชาดได้นี่จะต้องมีจำนวนสมาชิกหรืออาสายุวกาชาดอย่างน้อยสามสิบคน นะครับสามสิบคน รวมตัวกันสามสิบคนเป็นเบื้องต้นนะครับจึงจะจัดตั้งชมรมอาสายุวกาชาดได้ จากนั้นก็มาดูตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งก็คือประธานชมรมอาสายุวกาชาดก็มาจากสมาชิก ที่สมัครเข้ามาก็คัดเลือกกัน หนึ่งคนแล้วก็มาเป็นรองประธานนะครับหนึ่งคน เป็นฝ่ายทะเบียนนะครับนายทะเบียนหนึ่งคน แล้วมาเป็นคณะกรรมการชมรมอาสายุวกาชาดนี้ห้าคน นะครับ เป็นเลขาหนึ่งคนผู้ช่วยเลขาหนึ่งคนรวมแล้วในส่วนของคณะกรรมการนี้มีทั้งหมดสิบคน สิบคน แล้วอีกยี่สิบคนก็คือเป็นสมาชิก นะครับเป็นสมาชิก ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วคือสามสิบคน นะครับนี่คือ คือโครงสร้างหลักของ ชมรมอาสายุวกาชาดนะครับโครงสร้างหลักของชมรมอาสายุวกาชาด นะครับ ครับหลังจากที่เราทราบเกี่ยวกับโครงสร้างนะครับทั้งสองส่วนแล้วเรามาดูคุณสมบัติของ อาสายุวกาชาด นะครับ อันดับแรกคือเป็นเด็กและเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ ปี ที่อยู่ในการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ ในระบบก็คือ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นะครับ มัธยมศึกษาตอนปลายม สี่ ม ห้า ม หก นอกระบบนี้ก็จะเป็นการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยนะครับหรือกศนที่เราเรียกกันติดปากนะครับ บุคคลในกลุ่มนี้จะต้องสำเร็จหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด ที่คณะกรรมการ ที่ปรึกษา ชมรมอาสายุวกาชาดจัดให้กับ สมาชิกอาสายุวกาชาด ได้อบรมกันนะครับให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของข้อบังคับ สภากาชาดไทยนะครับ ครับเมื่อเราทราบโครงสร้างนะครับทั้งสองส่วนทราบคุณสมบัติของสมาชิกแล้ว ตอนนี้มาถึงขั้นตอนในการขอจัดตั้งชมรมอาสายุวกาชาด จะดำเนินการจัดตั้งยังไง นะครับจะมีลักษณะประเด็นหลักๆอยู่สามประเด็น อันดับแรกครับประธานกรรมการที่ปรึกษาชมรมอาสายุวกาชาด ยื่นคำร้องครับยื่นคำร้องขอจัดตั้งชมรมอาสายุวกาชาดตามแบบอาสาหนึ่งนะครับแบบอาสาหนึ่ง ประธานกรรมการที่ปรึกษาก็คือใครก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการสำนักงานผู้อำนวยการหน่วยงาน เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติว่ามีครบสามสิบคนไหม นะครับอายุอยู่ในเกณฑ์ สิบห้าถึงสามสิบ ปีไหม นะครับเมื่อเข้าประเด็นเข้าเกณฑ์แล้วก็จะทำเรื่องนะครับส่งคำร้องไปการขอจัดตั้งชมรมอาสายุวกาชาด ส่งไปที่ไหน ส่งไปที่สำนักงาน ยุวกาชาดสภากาชาดไทย นะครับ เมื่อดำเนินการแล้วมาดูตัวที่สองแนบสำเนาใบสมัครเข้าเป็นสมาชิก อาสายุวกาชาดตามแบบอาสายุวสอง อันนี้คือให้สมาชิกทั้งสามสิบคน ได้เขียนใบสมัคร นะครับ เขียนแล้วยื่นต่อใคร ยื่นต่อคณะกรรมการทั้งสามคน หรือคณะกรรมการที่ปรึกษาชมรมอาสายุวกาชาดที่เป็นกรรมการสามคนนั่นแหละเขาจะเป็นคน รับใบสมัครนี้ นะครับ เมื่อสองส่วนเรียบร้อยแล้ว ส่งไปที่สำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทย นะครับก็จะออกหนังสือตั้งชมรมพร้อมกับเครื่องหมายอาสายุวกาชาดหรือเราที่เรียกเรียกว่าโปโลไทย ครับโปโลไทย ให้กลับมาที่ หน่วยงานสถานศึกษาสถาบันที่ขอไป นะครับ อันนี้คือขั้นตอนในการขอจัดตั้งชมรมอาสายุวกาชาด นะครับเมื่อขอจัดตั้งไปครับเมื่อหนังสือไปถึงสำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทยเสร็จแล้วทางสำนักงานก็จะตรวจสอบเอกสาร นะครับแล้วก็จะมีหนังสือแจ้งกลับมาที่ สถานศึกษา สถาบันหน่วยงานว่า ทางสำนักงานยุวกาชาดได้รับหนังสือจาก สถาบันของท่านแล้วหน่วยงานของท่านแล้ว นะครับพร้อมกับแจ้งหนังสือกลับมาว่าจะส่งอะไรมาให้หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับตรงนี้ ถ้าหนังสือไปถึง สำนักงานยุวกาชาดประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีหนังสือตอบกลับมานะครับอันนี้ เราจัดส่งไปสายตรงเลยนะครับไม่ได้ผ่านผ่านหน่วยงานใดทั้งสิ้นนะครับจากสถานศึกษา จากสถาบันจากหน่วยงานส่งตรงไปที่สำนักงานยุวกาชาดเลยนะครับ เมื่อแล้วการแต่งตั้งก็จะได้หนังสือแต่งตั้งตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือคุณสมบัติข้อที่สามหลักเกณฑ์ข้อที่สามนะครับที่พูดกันว่า สมาชิกจะต้องได้รับการ ผ่านการอบรมหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด ซึ่งคณะกรรมการที่ปรึกษาชมรมจะเป็นผู้จัดให้กับสมาชิกได้รับการอบรม ตามหลักเกณฑ์ของ สำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทย นะครับเมื่อกี้ผมพูดไปว่า เมื่อส่งไปแล้วสำนักงานยุวกาชาดจะให้ใบแต่งตั้งมาพร้อมกับสายโปโลไทหรือเครื่องหมาย สมาชิกอาสายุวกาชาด ในจำนวนสิบคนนั้นคือกรรมการนะครับกรรมการสิบคน ส่วนยี่สิบคนที่เหลือนะครับจะต้องผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรนี้ก่อน เมื่อผ่านการฝึกอบรมเสร็จแล้วปั๊บทางเรียนก็จะทำเรื่องเสนอไปที่สำนักงานยุวกาชาด สำนักงานยุวกาชาดก็จะ มอบเครื่องหมายโปรไทหรือเครื่องหมายสมาชิกยุวอาสายุวกาชาดมาให้กับหน่วยงานนะครับให้กับสถาบันให้กับสถานศึกษา ตามจำนวนที่เข้าอบรม นะครับ นี่คือหลักสูตรที่พื้นฐานนะครับยุวกาชาดที่ต้องสมาชิกคนจะต้องได้รับการอบรมนะครับ ครับมาดูการสมัครเป็นสมาชิกอาสายุวกาชาดนะครับ ผู้สนใจนะครับให้ยื่นใบสมัครเป็นอาสายุวกาชาดตามแบบอาสายุวสอง นะครับแบบอาสายุวสองยื่นต่อใคร ยื่นต่อที่ปรึกษาชมรมอาสายุวกาชาด ที่ปรึกษานั้นก็คือ คณะกรรมการชมรมอาสายุวกาชาดในส่วนที่เป็นคณะกรรมการ นะครับ สามคนนั่นแหละนะครับจะเป็นคนทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูเครื่องแบบสมาชิกอาสายุวกาชาดนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือเขาบอกว่าให้ ใช้เครื่องแบบสถาบันของด้วยเครื่องหมายอาสายุวกาชาดหรือเครื่องหมายโปโลไทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นยังไง ต่อมาอันที่สองก็คือ สวมเสื้อกั๊กอาสายุวกาชาดซึ่งเป็น เสื้อสีแดง กับสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็มีเครื่องหมาย ยุวกาชาดและข้างล่างก็จะ พิมพ์ว่า อาสายุวกาชาดอาจจะใส่ ชื่อหน่วยงานลงไปด้วยก็ได้นะครับ บางท่านอาจจะเห็นเด็ก ใส่ทั้งเสื้อกั๊กใส่ทั้งเครื่องหมาย โปโลไทเครื่องหมายสมาชิกอาสายุวกาชาดถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับไม่ผิดแต่ว่าถ้าเราใส่สองอย่างนี้ก็ถือว่า ถูกต้องตามข้อบังคับแล้วนะครับ ครับตอนนี้เรามาดูแบบ แบบที่จะดำเนินการจัดตั้งชมรมอาสายุวกาชาดนะครับ แบบที่หนึ่งแบบอาสาหนึ่ง แบบอาสายุวะหนึ่ง นะครับแบบอาสายุวะหนึ่ง อย่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีบอกว่าเขียนที่ไหน วันที่เท่าไหร่ข้าพเจ้า ชื่อสกุลตำแหน่งอะไรสถานศึกษาอะไรเลขที่เท่าไหร่ นะครับยื่นขอจัดตั้งชมรมอาสายุวกาชาดต่อผู้อำนวยการสำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ นะครับก็จะบอกว่า มีหน่วยงานเป็นสังกัดหน่วยงานใดตัวบริข้อที่สองก็จะใส่ชื่อคณะกรรมการชมรมอาสายุวกาชาด คือคณะกรรมการส่วนที่หนึ่งลงไป นะครับข้อที่สาม ก็ใส่คณะกรรมการชมรมอาสายุวกาชาดในส่วนที่สองเข้าไป นะครับ แล้วก็จะระบุว่า มีสมาชิกอาสายุวกาชาดทั้งหมดกี่คนแยกเป็นหญิงเป็นชายเท่าไหร่รวมทั้งสิ้นเท่าไหร่ นะครับก็จะลงชื่อ ที่ปรึกษาชมรมอาสายุวกาชาดและก็ลงชื่อ ผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือ ประธานที่ปรึกษาชมรม นี่คือแบบอาสาหนึ่งเป็นแบบที่ขอจัดตั้งชมรมอาสานะครับ ต่อมาเราก็มาดู แบบอาสายุวะสอง แบบอาสายุวะสองนี่เป็นแบบใบสมัคร ใบสมัครของสมาชิกนะครับใบสมัครก็มีการติดรูปด้วย เอกสารตัวนี้แหละเราจะถ่ายสำเนาเนี่ยไปกับ แบบอาสายุวะหนึ่งเพื่อขอจัดตั้ง ในจำนวนสามสิบคน ก็จะมีชื่อสกุลมีชื่อเล่นนะครับเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ วันเดือนปีเกิด สถานศึกษาหน่วยงานอะไรมันก็จะเป็นไปตามลำดับข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม จากนั้นก็ลงชื่อผู้สมัคร นะครับลงชื่อผู้รับสมัคร ผู้รับสมัครก็เป็นคณะกรรมการที่ปรึกษา ในสามคนนั้นก็ลงชื่อประกอบ นะครับ นี่คือแบบที่สองนะครับแบบอาสายุวะสอง แนบไปด้วยถ่ายเอกสารทั้งสามสิบคนไปประกอบนะครับ เมื่อส่งไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้แบบยุวะสาม กลับมา เมื่อเราส่งแบบอาสายุวะหนึ่ง แบบอาสายุวะสอง รวบรวมเรียบร้อยส่งไปที่สำนักงาน ยุวกาชาดสภากาชาดไทย จากนั้นเมื่อตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางสำนักงานยุวกาชาดก็จะออกหนังสือแต่งตั้ง หนังสือสำคัญในการแต่งตั้ง ชมรมอาสายุวกาชาด เราเรียกว่าแบบยุวอาสาสาม ฉบับนี้ ให้กับสถานศึกษาให้กับสถาบันให้กับหน่วยงาน นะครับ พร้อมกับมอบสายโปโลไท สิบเส้นให้กับกรรมการให้กับกรรมการ นะครับ สถานที่ส่งใบสมัครนะครับแบบยุวอาสาหนึ่งแบบยุวอาสาสองส่งไปที่ไหน ผมได้พูดมาเบื้องต้นแล้วนะครับ มาดูสถานที่ครับส่งไปที่สำนักงาน ยุวกาชาดสภากาชาดไทยนะครับ เลขที่หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งอาคารเฉลิมบูรณนนท์ชั้นสอง ถนนอังรีดูนัง แขวงวังใหม่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครรหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สามสามศูนย์นะครับส่งโดยตรงเลยครับไม่ต้องผ่านสำนักงานเขต ไม่ต้องผ่านสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ไม่ต้องผ่านสำนักงานลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน นะครับ เมื่อหนังสือไปถึงที่สำนักงานยุวกาชาดก็จะมีหนังสือแจ้งกลับไปที่หน่วยงานสถานศึกษาสถาบัน แจ้งว่าได้รับหนังสือในการขอจัดตั้งชมรมอาสายุวชาติของท่านแล้ว นะครับ เขาก็จะแจ้งว่าเขาจะส่งอะไรมาให้หนึ่ง สอง สาม สี่ตามรายละเอียดนะครับนี่คือขั้นตอนในการจัดตั้ง ชมรมอาสายุวกาชาดครับ เป็นไงครับหลังจากที่ได้รับชม นะครับคำแนะนำไปแล้วหวังว่าคงจะพอจะเข้าใจ นะครับคงจะสามารถในการที่จะจัดตั้งชมรมได้นะครับ นี่คือเครื่องหมายโปรไทป์นะครับ เครื่องหมายโปรไทป์นะครับ จะเป็นสายสีแดงนะครับ และเครื่องหมายตัวนี้ก็เขียนว่าชมรมอาสายุวกาชาดนะครับ ชมรมอาสายุวกาชาด สายโปรไทป์นี้ ในขณะที่เราส่งไปขอตั้ง ชมรม เราจะได้กลับมาสิบสาย สิบเส้น ให้กับกรรมการสิบคน ส่วนอีกยี่สิบคน ทางคณะกรรมการที่ปรึกษาชมรมอาสายุวกาชาดก็จะจัดอบรม นะครับ จัดอบรม ให้กับสมาชิกอาสายุวกาชาดในหลักสูตรนี้นะครับ หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด นะครับ ซึ่งจะมีความรู้เรื่องกาชาด การปฐมพยาบาล การดูแลผู้สูงอายุ นะครับ ให้สมาชิกอาสายุวกาชาดได้รับทราบในแนวปฏิบัติ ซึ่งเป็นภารกิจที่เขาจะต้องดำเนินงานนะครับ เอกสารเล่มนี้เขาจะส่งมาให้เรา จะส่งให้เรา หลังจากที่รับหนังสือแล้วก็ใบแต่งตั้งเขาจะส่งมาพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่า คลิปในการจัดตั้งชมรมอาสายุวกาชาดคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ แก่ท่านไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการจัดตั้งชมรมอาสายุวกาชาด นะครับ ให้กับ หน่วยงานสถานศึกษาแล้วก็สถาบันต่างๆนะครับในเบื้องต้น เพื่อเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็หวังว่า คงจะได้รับคำชี้แนะชี้นำนะครับ ในโอกาสต่อไปผมก็จะจัดทำคลิปที่มีประโยชน์ให้กับ สมาชิก ยุวกาชาดสมาชิกอาสายุวกาชาดได้รับทราบในความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับงานยุวกาชาดในลำดับต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอ นำเรียนเสนอท่านไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ